คำทำนายดวงรายเดือน ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับคนที่เกิดในวันอังคาร สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับคำทำนายดวงรายเดือน เดือนนี้มีวันสำคัญอย่างวันสงกรานต์หรือวันขึ้นปีใหม่ไทย ซึ่งทางศาสตร์พยากรณ์จะถือว่าดวงมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญอีกช่วงหนึ่ง ซึ่งปีใหม่ก็จะมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นกับดวงชะตาแตกต่างกัน ส่วนจะดีร้ายมากน้อยยังไง เราไปดูในรายละเอียดกันต่อไปนี้ครับ ส่วนดวงชะตาของคุณ จากที่ตรวจดูในระยะของการเปลี่ยนแปลง มีสิ่งที่ต้องระวังไว้หน่อยครับ นั่นก็คือดวงทางด้านสุขภาพที่ต้องระวังให้มากขึ้น อาจจะเจ็บป่วยไม่สบาย ภูมิต้านทานอ่อนแอ ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ควรระวังเรื่องสภาพอากาศ พยายามอย่าไปอยู่ในที่แดดจัดๆเป็นเวลานาน อาจจะหน้ามืดเป็นลม ลมวูบไม่ทันรู้ตัว ก็ต้องระวังและรักษาสุขภาพกันให้ดีมากขึ้นครับ โดยเฉพาะเรื่องการพักผ่อนนอนหลับ อย่าอดนอนบ่อยๆ ไม่ดีต่อสุขภาพครับ ส่วนภาพรวมดวงชะตาในเดือนเมษายนนี้ ก็มีทั้งเรื่องดีและเรื่องที่ต้องระวังกันครับ เพราะว่าเป็นเดือนของความวุ่นวายพอสมควร บางจังหวะก็อาจจะมีเรื่องดีและเรื่องร้ายเกิดขึ้นสลับกันไปอยู่บ่อยๆ และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าเรามีสติตั้งมั่นอยู่ตลอดเวลา ก็จะผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยดีครับ เรื่องดีๆในเดือนนี้ก็จะเน้นไปทางด้านการเงินโชคลาภที่เป็นสองเรื่องหลักๆ ที่ดีเด่นที่สุดในช่วงระยะนี้ครับ ส่วนเรื่องไม่ดีก็มีอยู่ สองสาม เรื่องที่ต้องฝากเตือนกัน เรื่องแรกเลยก็คือ เรื่องสุขภาพก็อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ครับ ส่วนเรื่องถัดมาคือเรื่องของอุบัติเหตุ ก็ต้องระวังในเรื่องการเดินทางช่วงระยะนี้ อย่าประมาทหรือว่าขับรถเร็ว หรือว่าหงุดหงิดฉุนเฉียว และที่สำคัญเมาไม่ขับจะได้แคล้วคลาดปลอดภัยครับ ส่วนเรื่องอื่นๆก็จะเป็นแบบกลางๆ จะมีดีบ้างแย่บ้าง ไม่ถึงกับโดดเด่นอะไรมากนัก อย่างดวงการงานที่มีทั้งเรื่องดีและไม่ดีเกิดขึ้น และดวงความรักความสัมพันธ์ก็เช่นกัน จะมีสิ่งดีๆและเรื่องที่ไม่ดีเช่นกัน เดี๋ยวเราค่อยไปดูในรายละเอียดแต่ละเรื่องกันตามลำดับครับ เราไปดูเรื่องแรกกันก่อนเลยครับ ที่เป็นเรื่องดีประจำเดือนนี้ นั่นก็คือเรื่องของดวงการเงินโชคลาภ เดือนนี้คุณมีโอกาสจะได้เงินเข้ามาหลายทาง ทั้งจากน้ำพักน้ำแรง สิ่งที่กระทำลงไป การลงทุนธุรกิจการค้า การรับงานหรือว่ารับอาสา หรือว่างานพิเศษต่างๆ รายได้ก็เริ่มจะทยอยเข้ามาให้เห็นกันอย่างเด่นชัด และเพิ่มมากขึ้นมากกว่าเดือนก่อนๆ ก็เรียกว่ารับเงินรับทรัพย์กันตลอดทั้งเดือนครับ เดือนนี้ ถึงแม้จะมีรายจ่าย จะมีเรื่องให้เสียเงินเยอะก็ตาม แต่ว่ามีเงินเข้ามาหมุนใช้จ่ายได้อย่างคล่องตัวดีมากทีเดียว เดือนนี้จึงเป็นเดือนที่การเงินไม่ค่อยจะติดขัด แถมก็ยังมีเงินเยอะขึ้นด้วย ในช่วงกลางเดือนไปจนถึงปลายเดือน อันนี้ต้องระวังและฝากเตือนกันหน่อยครับ เพราะคุณอาจจะมีเกณฑ์ต้องเสียเงิน อาจจะมีรายจ่ายที่เป็นก้อนใหญ่ๆหน่อย ก็ต้องเตรียมเงินในส่วนนี้กันไว้ตั้งแต่เนิ่นๆด้วย ถึงเวลาจะได้มีใช้จ่าย ซึ่งเกณฑ์เสียเงินรอบนี้ อาจจะเป็นเรื่องที่ต้องจ่ายอยู่แล้ว ซึ่งมันก็อาจจะมาครบกำหนดในช่วงระยะนี้พอดี เป็นรายจ่ายที่หลายคนก็รู้อยู่แล้ว แต่บางทีมันอาจจะมาเร็วกว่าปกติ เพราะฉะนั้นก็ต้องวางแผนรับมือกันให้ดีๆ ในเรื่องเงินเรื่องทอง ก็รีบหามาเผื่อไว้ตั้งแต่เนิ่นๆครับ จะได้ไม่ต้องเดือดร้อนไปหยิบยืมคนอื่น มาดูทางด้านดวงโชคลาภกันต่อครับ จะเรียกว่าเป็นดวงที่โดดเด่นที่สุดในเดือนนี้เลยทีเดียวก็ว่าได้ครับ ที่เด่นก็คือเรื่องดีนะครับ ไม่ใช่เรื่องไม่ดี ระยะนี้มีดวงโชคลาภเด่นชัดเป็นพิเศษ จะได้อะไรมาแบบง่ายๆ แบบไม่คาดคิดมาก่อน หรือว่าได้ผลดีเกินคาด ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม เหมือนมีอะไรบางอย่าง จะมาช่วยเหลืออยู่ตลอด ให้คุณประสบพบเจอแต่ความโชคดี ก็เตรียมตัวกันให้ดีๆครับ เดือนนี้ทั้งเดือน คุณมีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภอยู่บ่อยๆ ทั้งโชคด้านการเงิน โชคด้านการเสี่ยง ลาภลอย หรือแม้กระทั่งโอกาสดีๆต่างๆ ที่จะผ่านเข้ามา รวมไปถึงโชคลาภจากผู้คน ที่จะมาช่วยเหลือเกื้อกูลกันดี ซึ่งจะมาจากคนรอบข้าง คนใกล้ตัวของคุณนั่นเอง ที่จะนำโชคหรือว่านำสิ่งดีๆมาให้ ทั้งเรื่องดี ข่าวดี การแนะนำช่องทาง มาบอกสิ่งดีๆให้คุณรู้ สิ่งเหล่านี้ก็ล้วนเป็นโชคเป็นลาภทั้งสิ้น ที่จะมีโอกาสเกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณในช่วงระยะนี้ครับ ส่วนทางด้านดวงการงาน ระยะนี้ถ้ามองในแง่ของความเจริญก้าวหน้า ก็ถือว่าเป็นระยะที่ดีทีเดียวครับ ดวงการงานจะเป็นช่วงที่กำลังก้าวหน้าดีต่อเนื่อง จะมีโอกาสดีๆเข้ามา มีข้อเสนอ มีช่องทางใหม่ๆ ให้เลือกทำเลือกตัดสินใจ โอกาสดีๆในการทำงาน ก็จะผ่านเข้ามาอยู่บ่อยๆครับ ทั้งที่เรามองเห็นและไม่ทันสังเกต บางครั้งสิ่งที่คุณมองข้าม ก็อาจจะเป็นโอกาสที่สำคัญ ที่จะมาช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้ หรือมีคนมาแนะนำมาเสนอสิ่งดีๆ คุณก็ลองนำไปพิจารณาดูก่อน ก่อนที่จะปฏิเสธทันที โดยที่บางครั้งก็ไม่ได้ฟังรายละเอียด เพราะว่าโอกาสดีๆ ก็มักจะมาในลักษณะนี้อยู่บ่อยๆครับ ถ้าพูดถึงเรื่องของความก้าวหน้าแล้ว ระยะนี้ทำอะไรก็ดีไปหมดครับ เป็นที่ยอมรับ น่าชื่นชมของคนทั่วไป ผลงานต่างๆออกมาดี ทำอะไรก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีครับ ก็เรียกว่าไม่ค่อยมีปัญหาอุปสรรคในการทำงานมากนัก คิดหวังสิ่งใดก็มักจะได้สมหวัง ไม่ค่อยผิดพลาด ฝากเตือนในเรื่องของความใจร้อน อารมณ์เสีย หงุดหงิดง่าย ระยะนี้ต้องควบคุมให้ดีครับ อย่าปล่อยให้เกิดขึ้นบ่อยๆ เพราะมันจะไปทำลายทุกสิ่งอย่างที่คุณสร้างมา ก็ไม่คุ้มกันแน่นอนครับ ระยะนี้หากมีเรื่องระคายหู ผู้คนไม่ได้ดังใจ มีความขัดแย้งเกิดขึ้นในที่ทำงาน ก็ต้องใจเย็นๆ ตั้งสติ ใช้เหตุผลให้มากๆ อย่าใช้อารมณ์ตัดสินปัญหา ก็ฝากเตือนกันไว้หน่อยครับในระยะนี้ก็มีแค่เรื่องเดียวครับ นอกนั้นการงานส่วนใหญ่ ก็ล้วนส่งผลในทางดีเป็นส่วนมากครับ ส่วนเรื่องของความรักครอบครัว ระยะนี้ยังเป็นไปด้วยดี เรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ยังราบรื่นลงตัว ช่วงนี้ก็มีเกณฑ์เดินทางได้ท่องเที่ยวร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นคู่รักหรือว่าครอบครัวเครือญาติต่างๆ เป็นเดือนแห่งความสุขการเฉลิมฉลองและความอบอุ่นกันในครอบครัว ไม่ค่อยมีเรื่องขัดแย้งอะไรใหญ่โตในระยะนี้ครับ ส่วนทางด้านคนโสดระยะนี้ก็เป็นข่าวดีทีเดียวครับเพราะจะมีโอกาสได้พบเนื้อคู่พบคนที่ถูกใจ จากการเดินทางไกลไปตามสถานที่ต่างๆหรือใครจะไปไหว้พระที่วัดหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ใดๆก็ตาม หากคุณขอพรในเรื่องของความรักแล้วล่ะก็ ก็มีโอกาสสำเร็จสมหวังในเร็ววันเลยทีเดียวครับ ส่วนทางด้านสุขภาพ ระยะนี้ต้องระวังดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีเป็นพิเศษหน่อยครับ เพราะอย่างที่บอกไปในตอนต้น คุณอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายได้โดยเฉพาะกับเรื่องของสภาพอากาศ อย่าไปอยู่ในที่แจ้งนานๆเพราะว่าเดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็น ร่างกายอาจจะปรับตัวไม่ทัน ก็จะทำให้ไม่สบายได้ ยิ่งถ้าใครเล่นน้ำสงกรานต์ช่วงอากาศร้อนจะจัด แล้วไปเจอน้ำเย็นๆเข้า ก็อาจจะมีอาการได้เหมือนกัน ส่วนใครจะเดินทางไกลไปต่างจังหวัดหรือว่าไปท่องเที่ยว ก็วางแผนเรื่องการเดินทางให้ดีๆครับ เพราะว่าการเดินทางอาจจะยากลำบากและเจออุปสรรคบ้างในช่วงระยะนี้ครับ ก็ต้องอาศัยความใจเย็นมีสติไม่ประมาท จะได้เฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์กันอย่างมีความสุขครับ ส่งท้ายด้วยเคล็ดลับเสริมดวงดีๆที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ครับ ระยะนี้ดวงชะตายังมีหลายเรื่องไม่เป็นดังใจ มีปัญหาอุปสรรคอยู่บ่อยครั้ง โดยเฉพาะเรื่องของการงานต่างๆหากว่าคุณลุยเดี่ยวทำคนเดียว บางครั้งมันก็ไปได้ไม่สุด เพราะอาจจะมีอุปสรรคหลายอย่างมาทำให้ไปต่อไม่ได้ ซึ่งบางครั้งการมีคนอื่นมาช่วยบ้าง ก็จะทำให้การลงมือทำสิ่งต่างๆเป็นไปอย่างง่ายดาย ราบรื่นและก็เร็วขึ้น ช่วยให้คุณไปถึงเป้าหมายได้สำเร็จ เพราะฉะนั้นระยะนี้ ดวงอาจจะต้องการคนช่วยเหลือบ้าง และการเสริมดวงให้มีคนมาช่วยเหลือเกื้อกูล มาอุปถัมภ์ด้วยดี ก็ให้เสริมดวงด้วยการบริจาคไม้เท้าช่วยพยุง สำหรับคนพิการหรือว่าคนแก่คนชรา ซึ่งอานิสงส์ผลบุญก็จะช่วยให้มีคนมาอุปถัมภ์มาช่วยเหลือ ไม่ว่าคุณจะทำสิ่งใด ก็จะประสบความสำเร็จในที่สุดครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ